สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทางช่อง YouTube Man Audio Light and Sound นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ทางช่อง Man Audio Light and Sound ก็เอาคลิปอัปเดตนะครับ ลูกหอยนะครับ ก็คือ ลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่เอามาลงบ่อเพื่อรอการฟักตัวนะครับ เพื่อจะลงบ่อเป็นบ่ออนุบาลนะครับ ก็สำหรับผมก็ได้เพิ่มบ่อนะครับ มาอีกเป็นเพิ่มเป็นอีกสองบ่อรวมแล้วมีสี่บ่อนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ หัดทำนะครับ หัดเลี้ยงนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่ง ลงเพิ่มหนึ่งบ่อและสองบ่อนะครับ บ่อนั้นก็เตรียมจะลงลูกพันธุ์ต่อไปนะครับ แต่บ่อนี้เริ่มทดลองฟักนะครับ ก็เริ่มทดลองฟักไข่นะครับ ก็เริ่มทดลองกันนะครับ มือใหม่จะผิดจะถูกก็ลองทดลองดูนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เขาได้ฟักตัวแล้วก็ลงน้ำไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตามผักตบหรือว่าแหนนะครับ
ว้าว
นะครับ ก็อยู่เกาะอยู่ตามแหนนะครับ ก็จะเริ่มขุนให้โตนะครับ ก่อนที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาระเรื่องรถหรือว่าเรื่องรถไถ คลิปคลิปต่างๆที่ท่านผู้ชมได้กดรับชมก็ฝากกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่พี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามช่องของผมนะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้กำลังใจและกดติดตามผมเรื่อยมานะครับ ก็มาดูอีกบ่อนึงนะครับสำหรับเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับสำหรับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไว้เมื่อก่อนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ทยอยนะครับ ให้วางไข่นะครับทยอยวางไข่ นี่ก็คือไข่ของเขานะครับทยอยวางไข่เพื่อที่จะให้ผมได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มเลี้ยงหอยนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่ แบ่งปันนะครับ พันธุ์ ลูกหอยนะครับ พันธุ์หอยเชอรี่สีทองให้ผมได้มาเลี้ยงนะครับ ก็จะ ขอบคุณมากที่ <coughs> ให้มาด้วยราคา นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ คนอุดรนะครับ นี่นะครับ ก็ดูแข็งแรงนะครับเดี๋ยว รอเขาจะ รอเขา โผล่ออกมานะครับ ก็จะได้เห็นสีเนื้อของเขานะครับ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ผมก็เอามาได้ประมาณสามอาทิตย์นะครับ เขาก็ทยอยนะครับ วางไข่ให้ผมแล้วนะครับ ทยอยวางไข่แล้วก็ ส่วนหนึ่ง ก็อีกส่วนหนึ่งก็ ฟักแล้วนะครับ ก็ได้เพิ่มมาเป็นสองบ่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าฟักออกมาปุ๊บผมก็จะขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็เป็นมือใหม่หัดทำก็ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นอีก หนึ่ง ความเป็นอยู่ ในระบบ พอเพียงนะครับ ผม มีพออยู่พอใช้นะครับ ก็ทดลองเลี้ยงไปนะครับ สำหรับก็ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า กำลังจะนิยมกันนะครับ ในหมู่เลี้ยงหอยนะครับ ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ จะถ่ายมุมที่ท่านผู้ชมเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าลักษณะของเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือ เนื้อของเขาก็จะเหลืองนะครับ เหลืองขาวนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากติดตามนะครับ ลูกพันธุ์หอยเชอรี่สีทองชุดนี้นะครับ ที่ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ก็จะอัปเดตคลิปนะครับ ช่วงกำลังโตเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะว่า จะออกมาสวยงามแค่ไหนนะครับ ส่วนนะครับ ไข่ที่ยังไม่ฟักตัวนะครับ ก็ จะปล่อยไว้แบบนี้ จะคอยแยกตามหลังนะครับ เผื่อว่าเขาจะโตไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า ชุดที่ฟักก่อนอาจจะโตก่อน ก็เหมือนเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ พี่รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ พอดี บ่อผมยังไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยลงในบ่อเดียวก่อนนะครับ เป็นชุดแต่ว่า ชุดที่อยู่ใน บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ ที่ ออกไข่ให้ผมใหม่นะครับ ก็ จะเข้าไปอยู่ในบ่อที่สองนะครับ ก็คือบ่อนู้นนะครับ ก็จะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งก็จะพามาดู หอยนานะครับ หรือว่าหอยเชอรี่นาหอยพันธุ์บ้านนะครับ เนี่ย นี่นะครับ หอยพันธุ์บ้านก็ จะมืดๆหน่อยนะครับ ก็เป็นหอยเชอรี่พันธุ์บ้านนะครับที่ เก็บมาจากทุ่งนาเรานี่เองนะครับ เขาก็ทยอย ไข่ให้ผมแล้วเหมือนกันแล้วมีส่วนหนึ่งที่ ฟักตัวนะครับ มีส่วนหนึ่งที่ฟักตัวนะครับแล้วก็ แบ่งออกมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็มีกำลังโตก็มีนะครับ ก็กำลังโตก็ มีนะครับอยู่ตามแหนนะครับ นะครับ อยู่ตามแหนบ้างครับ นี่นะครับ ก็เป็นตัวเล็กๆนะครับ สำหรับพันธุ์และสองบ่อนี้จะเป็นพันธุ์บ้านนะครับ สองบ่อนี้นะครับ บ่อ บ่อบ่อยางแล้วก็ บ่อ ปูนนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับอีก หนึ่ง หนึ่งทางเรียกหรือว่าอีก หนึ่งที่ หนึ่งช่องทางที่ผมกำลังจะทำนะครับ ก็คือเลี้ยงหอยเชอรี่นั่นเองนะครับ ต่อจากงานสวนอันนี้ใช้เวลาว่างนะครับ หมายถึงไม่ได้ไปสวนก็ลงมาเล่นกับ นี่นะครับบ่อหอยก็เลี้ยงๆดูๆเล่นๆไปนะครับเพื่อ สร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับคิดจะเลี้ยงอะไรก็ลองทดลองเลี้ยงดูนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมแค่นี้คลิปหน้า จะลงคลิป หอย อนุบาลชุดนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หอยอนุบาลชุดนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ